ชุดอะไหล่แอร์ของ รถ Ford Fiesta นะครับ ชุดนี้เป็นตู้แอร์ อะไหล่แท้มาตรฐานโรงงานประกอบรถนะฮะ แล้วก็มีชุดกรองฝุ่นตู้แอร์นะฮะ เลือกใช้ของ Protech ให้ ชุดลูกยาง O-ring นะ เปลี่ยนใหม่ทุกข้อต่อ ตัว Receiver Dryer ก็เลือกใช้ของ Denso นะครับ ชุดวาล์วนะครับ ครบชุดนะฮะตัวนี้ น้ำมันคอมเลือกคุณภาพดีเลยนะครับ ก็จัดเป็นชุดอะไหล่มาตรฐาน รับประกันกรณีตู้แอร์รั่วนานหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโล เทียบตู้แอร์กันชัดๆนะฮะก็ตู้แอร์ ซ้ายมือคือของเก่า นะถามว่ารั่วไหมไม่รั่วนะเช็คแล้วไม่รั่ว ถามว่าติดรถมานานไหมก็อย่างน้อยๆก็ประมาณ เจ็ดแปด ปีขึ้นไป วันนี้เรารื้อแล้วนะฮะอ่า ก็แนะนำเปลี่ยนก็ใช้อะไหล่แท้มาตรฐานของเขานะฮะ ให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังของตู้แอร์นะฮะจริงๆจะเลอะแล้วก็เปื้อนฝุ่นนะฮะดูคราบยังดำๆอยู่นะแต่เราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะฮะ เพราะว่าเช็ครั่วจะได้เห็นชัดๆนะตู้ด้านซ้ายก็มีคราบ สกปรกนะมีคราบฝุ่นคราบอะไรอยู่ แต่เช็ครั่วแล้วไม่รั่วนะฮะก็แจ้งไปตามความจริงนะว่าไม่รั่ว แต่เปลี่ยนใหม่เราก็มีอะไหล่รองรับอยู่แล้วนะฮะ รับประกันนะครับหนึ่งปี ชุดกรองแอร์นะครับ ก็ดูของเก่า ของเก่าก็ดำนะฮะ ของใหม่ ขาวสะอาด พร้อม กรองฝุ่นให้อย่างดี ตัวนี้ก็กรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะครับยับยั้ง การสะสมสิ่งสกปรก นะฮะ ปกป้องคุณจาก ฝุ่นละอองฝุ่นขนาด พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะครับก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานให้นะครับ กรณีการรับประกันตู้แอร์ รถที่เราเปลี่ยนหนึ่งปีหรือ สองหมื่น โลถ้าตู้รั่วมีกลิ่นแปลกๆช่างก็ต้องมานั่งรื้อแบบนี้นะฮะ นั่งถอดนั่งรื้ออย่างเงี้ย ฉะนั้นคือไม่แปลกครับที่ ลูกค้าเจอ บางครั้ง นะฮะ ถูกปฏิเสธงาน บางครั้ง ช่างไม่แก้ให้ดื้อๆก็มี นะเคยมีลูกค้าบ่นนะฮะ ไปแล้วเขาไม่แก้ให้ไปแล้วเขาไม่ทำให้ไปแล้วเขาอ้างนู่นอ้างนี่ เพราะว่ามันยุ่งยากไง นะฮะ มันยุ่งยากตอนจะรับงาน ตอนอยากจะได้งาน ก็คุยราคากันในราคาที่ ถูก แต่ไม่พร้อม รับประกันหลังการขาย แบบนี้ก็ไม่ไหวนะฮะวันนี้เราทำงาน เหมาะสม นะฮะตามความยากง่ายของ รถแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นนะแล้วเราก็บวกการรับประกัน ความเสี่ยงต่างๆไว้ในค่าบริการในค่าอะไหล่ของเรา ดูแล้วคือมันเหมาะสมนะฮะเหมาะสม นะครับถ้าเราเอาไปเทียบกับบางอย่าง ก็อยู่ที่ความรู้สึกเจ้าของรถแล้วครับแต่ผมอะคิดให้มัน สอดคล้องและเหมาะสม กับงานทุกคันครับ เทียบตู้แอร์กันชัดๆนะฮะก็ตู้แอร์ ซ้ายมือคือของเก่า นะ เอาละครับ
โอ้เดี๋ยวมันจะมีตอนเข้าเพิ่มเข้า
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันต้องไปฮับข้างในทุกคนด้วยนะ
มา เอาเลย นี่นะ
ผม
ก็ เรียบร้อยนะครับ ตอนยกก็ไม่ อยากพูดแทรกอยากให้ เจ้าของรถอยากให้คนที่ใช้รถรุ่นนี้ได้เห็นนะครับว่าเวลาช่างเราทำงาน มันมีความ ยากง่ายในเนื้องานเพียงใดนะฮะก็ ไม่บรรยายไม่พูดมากละก็คือให้ให้ดู นะว่าทุกอย่างต้องทำงานด้วยความระมัดระวัง นะครับระมัดระวัง นะ ฉะนั้นคืองานพวกนี้ มันไม่ใช่ ดูในเว็บไซต์ว่าราคาตู้เท่าไหร่ ราคาอะไหล่เท่าไหร่ มันหมายถึงค่าแรงหมายถึงค่าบริการและความเสี่ยงที่ต้องรับประกันสินค้าอีกหนึ่งปี ถ้า เราเปลี่ยนให้แล้วแล้วมีปัญหาตู้แอร์รั่วซึมเราก็ต้องรื้อแบบนี้ออกมายกแบบนี้ออกมาอีกก็เป็นต้นทุนการทำงานของเราทุกคนนะฮะ แม้แต่ บางครั้งนะฮะบริษัทรถก็ยังไม่ไม่ไม่อยากให้บริการ งานแบบนี้นะฮะงานแบบนี้ วันนี้ช่างแอร์นะฮะช่างแอร์ก็รับความเสี่ยง ในการเปลี่ยนตู้แอร์ไป ค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างเยอะก็ฝากให้ทุกท่าน เข้าใจการทำงานของช่างแอร์ด้วยครับ ท่อต่างๆสอดออกมา เรียบร้อยทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเตรียมประกอบท่อนด้านนอก นะ ดูสภาพใบไม้นะฮะเดี๋ยวต้องจัดการดูดฝุ่นให้เรียบร้อยนะฮะ นะก็เป็นจุดที่ใบไม้นะเห็นไหมปลิวนะรถใครจอดใต้ใบไม้ ถ้าไม่ดูดออกมันก็ เน่านะมันเปียกน้ำมันแฉะมันก็เน่าก็ผุ นะก็ผุวันนี้เราจัดการให้นะครับ ว่า เกาะติดตามติดชีวิตช่างแอร์กันเลยนะโอ้โหงานนี้ เอาละ เอาละครับ ดูดให้สะอาด อ่านะครับ นี่สำคัญเลยนะถ้าเกิดว่ามันร้อนๆแล้วมัน เกิดใบไม้เกิดติดไฟขึ้นมาเหมือนในไฟป่าขึ้นมานี่อันตรายนะเนี่ย นะ จัดการให้เรียบร้อยครับ อันตรายนะครับใบไม้แห้งๆแล้วก็อยู่บนหัวเครื่องด้วยนะฮะ เดี๋ยวเกิดไฟไหม้ติดเครื่องยนต์ขึ้นมาเนี่ยสาเหตุจากใบไม้นะอันตราย จัดการให้ครับดูแลให้ ใครจอดรถใต้ต้นไม้ก็ต้องพยายามตรวจสอบด้วยนะครับ เดี๋ยวนะครับ โอ้นี่อีกหน่อยนี่อีกหน่อยข้างล่างข้างล่างข้างล่างเห็นอยู่เห็นอยู่ โอ้โหแอบแอบแอบ อย่าครับอย่าพลาดอย่าพลาด อือนะฮะ ทั้งดูทั้งเป่าครับ เอาละ โอเค